สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูออปชั่นครบๆเลยครับคันนี้ Toyota Camry นะครับ 2.4V ครับ ปี 2009 ครับ 329,000 บาทนะครับ ผ่อนโดยประมาณ 7,000 นะครับ ออกเงิน 1 บาท เอารถไปใช้งานได้เลยครับ เครดิตดี รอรับรถเลยครับ คันนี้สวยมากครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ทุกระบบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ติดแก๊สหัวฉีดระบบ LPG นะครับ ขับหรูเน้นประหยัดขับได้สบายใจเลยครับ คันนี้จะทรงชุดแต่งมารอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆ ยางดอกลึกใช้กันอีกยาวนะครับ ถ้าเป็น Camry 2.4V นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction center lock Airbag ABS Disc Brake ครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างแอร์หลังนะครับ พวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ เซตที่นั่งได้นะครับ เข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราเข้าไปนั่งก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ และก็มีพัดลมเป่าเบาะจากคู่หน้านะครับ เย็นสบายนะครับ กว้างขวางมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับ ที่ปรับระดับพัดลมนะครับ ตรงจะเบาะพนักพิงกับก้นนะครับ จะมีขึ้นมาเย็นๆสบายครับ ตัวนี้ม่านข้างครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน เอาไว้ใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงามนะครับ ผ่อนก็ได้สดก็ดีนะครับ 329,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ถือว่าสุดหรูและออปชั่นจัดล้นมาเลยครับ แล้วก็ทรงหรูสีขาวอยู่ในเทรนด์สีที่นิยมกันในยุคนี้นะครับ นี่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปเช็ครถดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คัดและเช็คมาทุกระบบนะครับ ชุดแต่งรอบคันสไตล์หรู Camry เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ ประหยัดนะครับ เพราะว่าติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดไปแล้วนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ส่องสว่างสบายตาแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก ABS นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีม่านข้างนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ วิ่งไปแล้วประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ เพราะว่าติดแก๊ส LPG เจ้าของดูแลมาดีนะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหาตัวนี้ก็สวยมากๆเลยครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าคนเล่นรถเป็นนะครับ ผมอยากให้ใช้ Camry ครับ ราคาไม่แรงไม่แพงมากเมื่อเทียบกับออปชั่นนะครับ เราซื้อรถมือหนึ่งป้ายแดงยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ฉะนั้นก็ลองคำนวณพิจารณาดูนะครับ เหมาะสำหรับข้าราชการวัยทำงานคุณพ่อคุณแม่ใช้ได้เลยครับกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ทรงหรูติดแก๊ส LPG มาแล้ว ท่านใช้งานกันได้อย่างสบายใจแน่นอน เอาเป็นว่านำมาฝากนำมาให้ชมนำมาให้เลือกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจถ้าจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือเช็คมาแล้วครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จม ใครที่สนใจนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ